Creepypasta หนึ่ง มันคือ creepypasta ที่ประหลาดที่สุด สวัสดีครับเจอผม อี คิว วันนี้เราจะมาทำเรื่อง creepypasta ของเกม Minecraft กัน แต่ไม่ใช่ Herobrine หรือ Nick หรือ Entity ต่างๆเพราะพวกนั้นมันรู้สึกไก่นะ คือหมายถึงไก่ก็คือแบบมันเป็นพวกที่ตำนานไปแล้ว แต่ว่าได้มีอันหนึ่งที่น่าที่ผมคิดก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้เล่นประหลาดที่ชื่อว่า บี โอ บี บี วี หนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่ห้า ซึ่งเราจะลองเอาชื่อเขาไปค้นกัน โอเค บ๊อบบี้ เขาชื่อว่าบ๊อบบี้ ซึ่งบ๊อบบี้หนึ่งสี่หนึ่งห้านั้นเป็นผู้เล่นประหลาดที่เข้าถึงเซิร์ฟบางคนได้ ซึ่งบางคนเขาก็ทำเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ แต่แต่แต่เธอคนแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นใครนะ แต่เขาใช้ตัวอเล็ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขานั้นปรากฏในเกม Minecraft ซึ่งเราเอาคลิปมาจากช่องนี้ครับ นะอ่ะอันนี้คือตัวเขากับเพื่อน ซึ่งกำลังเล่นเกมนี้อยู่ ช่วงแรกมันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกก็ก็เขาก็เล่นตามปกตินั่นแหละ แต่อยู่ๆเขาก็มาเจอผู้เล่นคนนี้ บ๊อบบี้ หนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่ห้า ซึ่งพวกเขาก็สงสัยสิครับ ก็เพราะว่าผู้เล่นคนนี้เข้ามาได้ไงในเซิร์ฟของพวกเขา คือมันก็แปลกครับ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาในเซิร์ฟนี้ได้ไง ที่ไม่มีรหัส ซึ่งมีคนก็คิดว่าเขาอาจจะเป็นแฮกเกอร์ แล้วก็เขาก็ฮัลโหลกับเขา แต่เขาก็เหมือนไม่ เขาก็เหมือนจะไป ก็แบบคือแบบ ก็ได้มีข้างบนเขาบอกว่าอะไรสักอย่างแหละเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราจะมาแปลกัน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอคำพูดนั้นขึ้นมาก่อน เราจะแปลให้ฟังนะครับอ่ะ โอเคแปลกันเลย คำพูดนึงขึ้นมาครับอ่ะเราก็จะมาแปลกัน ก็เราอาจจะใช้คำแปล ที่อาจจะเป็นคำแปลของเขาครับ ซึ่งเขาเป็นคนภาษาอังกฤษ ก็คำแปลก็จะมี เยอะ ครับ ซึ่งจะหาทำยังไงก็ได้ให้มันแปลแบบ แปลครับ เราจะแปลได้ว่าเขาคือใครครับ ซึ่งมาแปลกันเลย อ่ะ เอีย เดเซอร์ เอีย เซิร์ฟเวอร์ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คือเซิร์ฟเวอร์ของเขานั้นเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นกับเพื่อนแต่เขาเข้ามาได้ไง นั่นแหละ คือเขาเข้ามาได้ไง ก็ผู้เล่นคนนี้เขาก็ว่า I am ฉันคือ บ๊อบบี้หนึ่งห้าหนึ่งสี่ห้า ซึ่งจะสังเกตดีๆจะมีการขึ้นว่ามีผู้เล่นคนนี้เข้ามาเป็นเพื่อนแต่ว่าพวกเขายังไม่ได้เพิ่มเขาเป็นเพื่อน ก็ ก็เขาก็คุยคุยกันนั่นแหละ แล้วก็มีการคุยกันใหญ่ ก็ แล้วก็ แล้วก็พอเขาตายปุ๊บอ่ะแล้วเขาจะเกิดใหม่ใช่ไหมเขาจะไปเกิดตรงจุดที่เขาอยู่แต่เดินมาแต่ว่าพอพวกเขาเดินมาตรงนี้ก็เจอเลย แล้วก็พวกเขาไอ้ป๊อปปี้ได้เขียนคำที่หน้ากูว่า where you kill me นะครับซึ่ง พวกเขาก็บอกว่าเองตายแล้วนี่ ก็ ก็ก็คือเขาตายแล้วใช่ไหม แล้วเราจะมาแปลกันเลย ก็สำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจก็มาแปลกันนะครับ นี่ทำไม เราก็จะมาแปลกันเลย นะครับทำไมต้องทำไมต้องฆ่าฉัน ทำไมต้องทำไมอยู่ ต้องฆ่าฉันซึ่งมันก็ พวกนี้ก็คุยกันนั่นแหละอ่ะมันเป็นเรื่องที่ลึกลับดีนะอ่ะผมก็เลยทำออกมาได้ นี่คือส่วนครึ่งแรกที่ผมจำได้ พวกเขาก็จะเดินไปเจอบ้านของ บ๊อบบี้หนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับซึ่ง เราจะไปเขาจะเจอบ้านหลังนั้นครับ โอเคบ้านของเขาคือพวกกี้ก็จะไปก่อกวนบ้านครับคือเห็นว่าบ้านมันกากดีนั่นแหละ ก็ตามภาษาวัยรุ่นที่ชอบไปเกียนนะ แต่ว่าสิ่งที่จะแปะก็จะเริ่มมา ก็คือพวกเขาไม่ได้ใช้ระเบิด ที เอ็น ที ซึ่ง เป็นระเบิดที่ร้ายแรงที่สุดในเกม Minecraft นะครับ ซึ่ง ตรงอย่างนี้ก็ก็อาจจะตัดมาแค่ไม่กี่ช่วงนะเพราะถ้าเกิดคลิปมันยาวก็จะเสียเวลาบางคนที่อยากจะดู ก็คืออะไรไม่อยากจะมาเสียเวลาดูคลิปยาวๆแต่ถ้าใครชอบเพราะก็อยากจะดูก็มาดูได้ที่ทาง Facebook ต้นฉบับแบบต้นฉบับยาวๆเลย นะครับก็เราจะตัดมาแค่บางส่วนเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกัน อีก อี พี หนึ่งกันนะ ก็ไม่รู้สินะผมอาจจะมาต่อก็ได้ซึ่ง ตอนนี้พวกเขาก็เกรียนบ้านคนนี้เสร็จแล้ว นะครับก็คือระเบิดนั่นแหละบึ้มเลย บึ้มเลยเดี๋ยวเรามาข้ามดูกันแต่ผมไม่รู้สิว่าผมจะทำให้คลิปมันเนี่ย no อ่า you are noob ครับ เขาบอกว่าเธอเขาคือผู้หญิง คือ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับมาแปลกันเลย คือมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็จะมาแปลคำที่ป๊อปปี้พูดกันนะครับ ก็แปลอันแรกเลยคือ B I Z ก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นตัว T T Z มันคืออะไรครับมันไม่มีความหมายอะ น่าจะพูดไปแบบธรรมดาเนี่ย แล้วก็จากนั้นเรามาแปลกันเลย เราก็จะมาแปลกันนะครับสำหรับบางคน มาครับสำหรับบางคนที่ไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะออก โอเคบางทีมันก็ไม่ค่อยจะไป ต้องการ เป็นภาษาอังกฤษครับก็ต้องมาแปลกันเลยมาอันต่อมาก็คือ ก็คือว่า มันจะเป็นภาษาอังกฤษเราก็ โอเค to pay มาเลยก็จะพูดว่า P P L L แล้วก็ A ก็คือ to to pay ก็อาจจะพูดเป็น to pay แต่เขานั้นเขียนผิดมาต่อกันเลยต่อกันเลยนะครับสำหรับบางคนที่อยากจะดูคลิปนี้แล้วก็เขาก็อาจจะมาหัวเราะเยาะกันแต่จุดพีคมันอาจจะเริ่มเกิดกันแล้วครับ คือว่าพวกเขาจะจะไปเจอบ๊อบบี้ที่จุดหนึ่ง แล้วก็บอกว่าจะไปเล่น Roblox ซะด้วย แต่ว่าเขาจะเจอบ๊อบบี้อยู่สักจุดหนึ่ง ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ก็ เราจะต้อง เดี๋ยวพวกเขาก็จะคุยกันนั่นแหละแล้วเขาก็จะไปเจอไอ้ที่ก็ไม่รู้ทำลายของเขาครับก็คือมีคนมีพวกว่า what the fuck คือมีไงก็ไม่รู้ไม่ทำลายประตูที่พาไปอีกเอ็น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นรก The end ก็ต้องเป็นประตูอื่นสิพูดผิดตัวดิโอเคแล้วพวกเขาก็อาจจะเดินขึ้นมานะ โอเคนะคือตลอดนี้คืออาจจะเป็น อี พี ที่ยาวแหละ แล้วพวกเขาก็จะเจอบ๊อบบี้ตรงนี้ครับแต่ว่ามันเข้ามาได้ไงอะสงสัยมากเลยครับคือเขาจะเกิดไว้ขนาดนี้ก็ได้และบ้านเขาอยู่ไกลเขาอัดมาได้ไงพวกนี้ก็เลยลุมกันกระทืบครับหรือเรียกว่าฆ่าก็ได้นั่นแหละ ฆ่าเขานะครับ เขาว่า you stop kill not kill me ก็คืออย่าฆ่าฉันเลยแหว เอ้ยฆ่ากันเลยครับอ่ะโอเคแล้วก็หนูเฮ้ยหนูหนูจะที่ตัดเออเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คิว
พ่อหนูโอ โอเคบอกกันเลยเขาจะไปเล่น Roblox แล้วไปหาไอ้นี่หนูแต่ว่านี่เขาเกิดมาตรงนี้ ต่อจบให้ดูนะ อย่ามาตั้งนาทีมันต้องมาลบไฟล์อีกบ้าชะมัด
น่าสงสารจัง ทำคลิปก็เครื่องก็ เด้งแต่ข้อมูลเต็มข้อมูลเต็ม คลิปไม่จบสักที
แม่ก็ไปลบอัน
ลบให้หมดแล้วลบทุกอย่างแล้ว
ว่าขนาดใหญ่อันนี้ลบไปด้วยเรื่องสยองขวัญนี้
ก็ลบ
แล้วก็เปลี่ยนเรื่องสยองขวัญกันเถอะครับไปเล่นเรื่องสยองขวัญอันอื่นเถอะ ตัวนี้ดีกว่านะ
ทำคลิปคุณครู
ต่อกันต่อ เรื่องผีฟังกันยาวๆให้อิ่มจุกใจ นี่ครับเขาจะมาเกิดใหม่ตรงนี้ ซึ่งมันก็แปลกสิเพราะเขาอาจจะนอนตรงนี้ แล้วก็นี่แปลกจังครับ นี่โดนยิงละโดนยิง ไอฮันนี่ ก็แฮกเกอร์เขาบอกว่าอันนี้คือแฮกเกอร์ครับ แต่ว่าไอ้นี่ก็มาเกิดตรงนี้อีก The fuck you hack ไอ้นี่ก็ถามแหละไอ้นี่คือแฮกเกอร์ แล้วก็รุมฆ่ากันนะครับ แต่ว่าไอ้นี่เป็นแฮกที่แปลกมากคือแฮกคนนี้อาจจะต้องมาทำอะไรสักอย่าง แล้วก็มาเกิดใหม่อีกทีนึงแหละ มาเลย โดนโดนโดนเข้าไปโดนเข้าไปโดน เออ แล้วก็ก็จะมีจุดหนึ่งที่พีคเลยคือ what the fuck man นี่ครับ